ยังบ่มีเฮาจับเนาะคันไดกันเนาะ อึ๊บ อึ๊บ อ๋อโธ่ โอ้กระดาษทรายลืมชื่อกระดาษทรายให้สร้างเพิ่นเนาะ
เอาไว้ใส่นี่
มาพี่เลย
เด้อเตะไม้เด้อ
โอ้เอาไว้ประตูนี่ก็
ไปทางนั้นอีกบ่
พี่มาพี่เลย
ไปทางนั้นอีกบ่
เออมาพี่เลยมองกว้างพี่
เลย เตะไม้
ไปเลย ก่อนพี่น้องเอ้ย ที่ว่าครบแล้วนะเนาะบัดนี้ มีแต่ให้ทั้งสร้างเพิ่นมา ใส่บัดนี้เด้อเด้อเด้อ โธ่ ฮ้อนเอา ซื้อกระปุ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ครับ เอาพี่น้องเอ้ยเต็มหลังรถคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเดินทางเข้ามาทางบ้านโพนสิมเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แก ไม้เซลล่าเนาะ ไม้4เมตรแต่ว่าตัดครึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะตัดเป็น2เมตรแบ่งครึ่งเพราะว่า คันสิแค่4เมตรเลยน่ะบ่ได้มันยาวเนาะก็ได้โทรถามทางช่างรถเพิ่นว่า ตัดได้อยู่ว่าซั่นเพิ่นก็จะเอามาใส่ตัวในช่วงอันตัวที่ว่ามันได้ตัดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อมาอีกตับหนึง แล้วก็มีปูนสอบหนึงเนาะมีบานประตูถือว่าครบ เม็ดเซ็ตไปเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเรือนชานของทางเอ้ยล่ะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขูสุคนพี่น้องเอ้ยพบพ้อกับช่องหมอแสนเนาะโอ้แต่เว้นคือแย่คักแต่บัดนี้
คนแดดได้เนาะ
โธ่เนาะพี่มาอยู่ทางพี่ โอ้มาอยู่นี่เพิ่นมีหมู่ได้บัดนี้เนาะ เออเพิ่นขึ้นแล้วไว้แท้เลย
เพิ่นเฮ็ดมื้อเดียวเด้อ
มื้อเดียวบ่นะ
คนพี่น้อง
อ๋อทันใจดีเนาะ
โดย ว่านนี่
เฮ็ดว่านนี่
ว่านนี่ก็ขึ้นว่านนี่โลด
เออเพิ่นมาได้ใช้ไหน
กายคนในบ้านนี่แหละ
เฮือนบ่ได้ว่าหยังนี่
เพิ่นมาเฮ็ดปลูกเฮือนอยู่
เออ เพิ่นมาปลูกเฮือนอยู่
โดย
เออ โอ้ถือว่าหลายคนอยู่ได้เพิ่นก็เนาะพี่น้องเพิ่นบ่
แม่น
เออ เอาเดี๋ยวเราจะ ไปเลยเอายอนี่ลงกัน พอเด้อหนักเด้นี่เนาะเอาไว้หม้อๆนี่เป็นหยัง
ไว้นี่ก็ได้นะนี่หมอๆนี่แหละ
เพิ่นสิเอาไปเทพื้นเด้เอ้ยไว้โบกไว้ไม่โบก ซื้อมาสอบหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางสร้างเพิ่นว่าสิเอาไว้ โบกนี่นะตัวแรงนั่นก็เพิ่นสิเอามาเท สบายดีเด้อเด้อ
โดยสบายดี
โดย ซื้อเครื่องมาให้ไม้18มาแล้วบ่
โดยมาแล้ว
15เซนแม่นบ่
โดย
มาเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ เพราะว่าทางบ่แสนโทรสั่งเพิ่นให้เพิ่นเอามาให้ก่อนน่ะนะ
โดย
แต่ว่าเงินยังบ่ได้จ่ายบ่ได้ออกไปเพิ่นยังสิไปจ่ายเลย
โดย
เพิ่นบอกอยู่ว่าเท่าไหร่
โดยเพิ่นบอกอยู่15โตจ้ะ
15โตแต่ว่าเงินน่ะนะ
บ่
ยังบ่ได้บอกบ่
บ่
เพิ่นบ่ทันได้แจ้งบิลบ่แสนมาได้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่แต่เก่าก็เฮาเคยซื้อก็85,000ตัวหนึงอะนะ
โดย
ตัวหนึง8อะไร85,000เนาะ85,000คูณ15 1,275,000แต่ว่าตัวหนึง85,000นะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะเพิ่นยังบ่ได้ส่งบิลมาให้บ่แสนมีแต่ว่าแม่ว่าส่งไปส่งไม้ให้เด้อว่าซั่นนะ <laughs> โอ้งามงามเนาะโอเคถือว่าครบแล้วไม้ก็มาครบเครื่องของอิหยังต่างๆมันมาครบหมดเลยมื้อนี้เนาะโทรบอกสร้างรถเพิ่นแล้วเอ้ยมีแต่ให้เพิ่นมาเฮ็ดบัดนี้เนาะ
โดย
ก็บ่มีหยังแล้วว่าบัดนี้เนาะครบบ่ได้บัดนี้เนาะเดี๋ยวเฮาก็ทางท่าเบิ่งนำกันว่ามันยังขาดเดือหยังบ่นะแต่ว่าลูกติ่งหยังเฮาก็คือสิพออยู่ดอกพี่น้องเอ้ยทางสร้างรถเพิ่นก็ไล่เบิ่งแล้วไปเดี๋ยวเฮาไปขนอันนั้นลงก่อน
นัดนั่งลิ้นอยู่นี่ลูกแม่สิพ้น
คนขึ้นไว้เทิงเฮือนเลยบ่เอาขึ้นเทิงเฮือนเลยเนาะเฮาสิวางมีหม้องวางอยู่บ่ล่ะมีอยู่ดอกมันไปเอาขึ้นเทิงเฮือนเลยไม้เซลล่านี่
ไม่สลับปะลุมก็ได้บ่บ่แซน
ไปเอาไปเสอันเอื้อยเอ้ยเทิงไปไปเสสิครับส่งเงินไปไป
บ่แซนขึ้นเป็นหยังวะบ่แซนขึ้นเทิงเป็นหยังบ่แซนขึ้นเทิงซะ
นี่เด้อ
ได้อยู่ได้อยู่มันสั่น
พวกเพิ่นเมียนแปลนไปเลยเนาะนี่เนาะ
โดย
อ๋อมา
บ่แซนคันมันอันนั้นก็ปลดลง
คนมาไว้เทิงเฮือนเลย
ป้าไว้หั่นแหละอันนั้นอันนั้นเอาอันนี้ซะก่อนพอก่อนพอก่อนน้ำเพิ่นเอามาให้บักหำพี่น้ำบ่แซนเจ้าอันนี้มันติมันสิของเจ้าก็ยันเจ้าหญ้ากับสายไฟ
มาโอเคตุ๊บคนมาก่อนมาไปเทิงเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย
ยังได้เนาะอันบ่บุญเคยยื้อเทิงยื้อให้ข่อยแหน่บ่บุญเคยนั่นแหละธงนะ
อ๋อเอาถุงสีนั่นออกก่อน
เลย
พวกเป็นพวกอันไล่ก่อนล็อกได้พวกน่ะครับสีสองปอง อ๋อ พอดี ครบบัดนี้พี่น้อง
ได้อยู่ บ่เอามาไว้พี่ก่อน
ฮะ ให้พุ่นบ่
ยับเลยบ่ โดย
อันนี้มันยืนบ่ได้เด้อตัวนี้เนาะ ขึ้นไปขึ้นมาได้ตัวนี้เนาะ <laughs>
<laughs>
ไป
อยู่บนแผงได้บ่น่ะ
บ่ดึงออกมาเทื่อละหน่อยเด้
เดี๋ยวอันนี้ออกก่อน
โดย
แกะก่อนนี่มันจะเป็นตัวสร้างมันสิฮู้เองดอกเอ้ยว่ามันหยัง นี่เพิ่นแถมได้เนี่ยซื้อประตูเทื่อใดก็บ่แซงก็บ่เคยถามจักเทื่อที่แท้เพิ่นก็มีให้อยู่นี่ เวลาปิดประตูมันก็สิคึบเข้าโลดน่ะนะ
สามารถไขบานเดียวก็ได้
เออมันก็งาม ฮู้อยู่แต่ว่าเอ้ย
โดย
ฮะ
โดย
สัตว์ขึ้นรถตัวนี้ <laughs> มา
ดึง
เออระวังมือเด้อ
โดย
อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ย หนักพอแล้วได้นี่ก็เนาะ
เอาไว้หลุมเป็นหยัง
ฮะ
ย่านมันอันนี้บ่แซนย่านบ่แซนอันนี้นะ
เออบ่เป็นหยังดอกเอ้ยเอาขึ้นไปรถเทิงเฮือนพู้นมันก็จังเอาขึ้นเอาคนละใบเลย
เอาไว้หลุมเป็นหยัง โดย
ฮะ มันก็จัง ไวสร้างพอดีกันนะ
<laughs>
พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นหยังดอก บ่โธ่หนักโพดแต่ว่า แบกรถแล้ว โธ่ หนักเติบอยู่เด้อนี่ก็เนาะ ยังบ่มีฮาวจับเนาะคันใดก็เนาะ
แม่น
อึ๊บ อึ๊บ โธ่ โอ้กระดาษทรายลืมชื่อกระดาษทรายให้สร้างเพิ่นเนาะ โอ้คักแล้วพี่น้อง
ใช้มาคัดบานด้วย
แม่นเอาเพิ่นทาสีเด้ หากระดาษทรายมันก็บ่นั่นบ่ได้ดอก
หนักหนักอหลีบ่บ่แซน
ฮะ
หนักแฮงบ่
สองใบแล้วบ่
เอาสองใบคือกันอีกอันนี้ก็
เอ้า
เอ้า เนาะ ฮ้อนเนาะฮ้อนแฮงอีหลี
โดย เดี๋ยวบ่แซน
เหมือนกับเปลี่ยนกัน ฮอดได้เหมือนกันฮอดได้เหมือนกัน
ฮ้อนได้บ้านนี่ก็ฮ้อนมันเริ่มฮ้อนได้
กล่องต้องพี่เลยได้ปะ
มาเด้อ
ได้บ่บ่แซน ได้บ่
ได้อยู่เด้อ
มึงเด้อมือเจ้าเด้อ นี่บ่แซน
อึ๊บอ๋อโธ่ เอาทีละอันก็ได้เอ้ย
บ่
ฮะ
บ่หนักปานใด
หักได้
บ่หนักปานใด
อย่าได้ <laughs> เออมาใส่ผ้าเอาซองก็สิเอาซองนำกันเนาะ <laughs> โอ้มาทันเวลาพอดีเลยตัวนี้เนาะ อึ๊บ ฮ้อนเป็นฮ้อน
มันเด้อไม้ตำมือซะ
ฮ้อนเป็นฮ้อนเป็นอะไร
อย่ากินหลายลูกแฮ่งเป็นหวัดอยู่นะ
ถือเอา12แล้วเลย แม่นว่าเนาะ6บาท12เลยเนาะ2 4 6 8 10
เฮ้ยทีได้ขังดิ
ฮะอ๋อ
ได้ขังดิ
2 4 6 8 10 12เออ ลงได้
ลงเลย
ไม่ชื่อมาเกินว่ะ
เออ เกิดเงินกับการเลยเนาะ มันอะไรไว้เลยเนาะ โธ่ ฮ้อนดี ยังอีกจ้ะ ตัวน้อยยังอีกบานหนึ่งเนาะ บานใหญ่ อ๋อ เอาตัวนี้เอาอันนั้นก่อนตัวนี้
หามสองคนแล้วเนาะบัดนี้ แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะหามสองคน
น้ำหนักเลย
แม่น
หามาบ่ตัวนี้
หามเอาบ่เปอร์เซ็นต์
อ่ะมาเลยบ่ หามาก็ได้เออหามาก็ได้
เปอร์เซ็นต์ขึ้นก่อนโลด
บ่มีไผหยากับเขา
อ่ะมา
ไหว
อ๋อโถ่
เด้อเด้อ
อ่ะมา
รับฟองนะ
เอาไว้ใส่นี่
มามาพี่เลย
เด้อเด้อเตะไม้เด้อ
โอ้เอาไว้ประตูนี่ก็
เตะไม้ได้ไว้ใส่ ไปทางนั้นอีกบ่
พี่มาพี่เลย
ไปทางนั้นอีกบ่
เออมาพี่เลยมองกว้างพี่
เลย
อ่ะ
เตะไม้
ไปเลย
โอ้ย ข้อยบ่ได้เอาไม้ห้องให้เนาะโอ้ย
โต
น่ะขอยยันเตะตัวนี้
งามเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ บานคู่ เพราะว่ามันเป็นวางบุ้งบ่ใหญ่ปานใดเด้ เทิงก็ได้เจ้า สั่นเลยเนาะ
<laughs> และว่าปะตารางว่ะ พี่เขาพี่รถมาเซ็น เขาพี่รถมาเซ็น
อีกสองบานบัดนี้ โธ่
บานตัวนี้เนาะ
เออ ตัวนี้มัน 80 เด้ ตัวนี้ 80 มันก็สิใหญ่นะ ตัวนี้มันเป็นบานคู่แล้วมาใส่นี้ โธ่ ฮ้อน ฮ้อน
เซาเมื่อยก่อน เซาเมื่อยก่อน
ฮ้อนเลยเนาะ
เออ เซาเมื่อยก่อนก็ได้
นี่สองบานบัด เปลี่ยนอยู่ที่ฮ้อน ฮ้อน บานงามซ้ำเนาะ
โอ้ หนักอีหลีเนาะ โอ้โธ่
ไม้หยังจะว่าอันคือมันหนักแท้
มันสิใหญ่เด้ มาพี้เลยก็ได้ มันสิเข้าง่ายกว่ากัน
เป็นไม้จิกแล้ว
ไม้แคนนั่นล่ะ
แคน มันเป็นแคนนี่แหละ
ได้ตำไม้อีกคือข่อยมื้อนั้นอีกได้
ช่างรถเพิ่นก็มาเฮ็ดแล้วแหละ โอเค ไปอีกบานหนึ่งบัดนี้พี่น้องเอ้ย
บานหนึ่งเนาะ อีกบานหนึ่ง
อึ๊บ หนักอีหลีเนาะ มา อึ๊บโอ้ย
สุดท้าย
น้ำมันได้เติบเนาะ มา ที่โท ฮ้อนเป็นฮ้อน โอเค ที่โทฮ้อนแท้
โอ้ย
นี่เด้พี่น้องเอ้ย สี คอนเทนเนอร์นี่ มีสีนำ พวกนี้อันนี้อุปกรณ์ไล่พวก
ล็อกก่อนมันเนาะ
บานพอกบานพับนั่นแหละ มันต้องมีคู่กันพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าบ่มีตัวนี้ก็มีบานก็ใช้บ่ได้คือเก่า มันต้องมานำกัน
หายใจก็ยังจังหวะ มันฮ้อนเนาะ
โธ่ บ่ได้ธรรมดาพี่น้องเอ้ยเนาะบัดเที่ยวขึ้นเที่ยวลงแล้วก็ มันอากาศร้อนเด้ ไปลงไปนั่งอยู่เตียงตารางพุ
มันเย็นเนาะ
ฮะ เอาต้นพี่น้องเอ้ย ถือว่าครบแล้วนะเนาะบัดนี้ มีแต่ให้ทางช่างเพิ่นมา ใส่บัดนี้เด้อเอ้ยเด้อ โธ่ ฮ้อนเอา ซื้อกระปุ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ครับ ปุ้นสามชุดกับหมากเกี้ยง โดย
ฮ้อนอีหลี
อากาศร้อนผู้เพิ่นกำลัง ทางนั้นก็กำลังสิไป กำลังผลิตลมทางนั้นเนาะ
แรงลมบ่
<laughs> ผลิตลมแล้วอย่ามันร้อนแล้ว
ฮ้อนแฮงเลย
มืดเนาะมืด
มืดบ่
มืดบ่ต้องมาอยู่ทางนี้เอา เฮานั่งสิอ่ะ
มันก็เด็ดหามเตียงครับไปนิดนึงก็ได้
บ่ได้อยู่บ่เส้นนั่ง
บินใช่ไหมเชื้อราเพิ่นบ่ได้ให้เนาะ ลืมเอา ซื้อไม้เชื้อราที่น่ะ 463,000 บ่ 400,000 ปลายนี่แหละ 700 นะ ซ้ำหนึ่ง 700 พี่น้องเอ้ย แล้วก็กับอันเหล็กตะปูนำแน่เมื่อกี้นี่เนาะ แล้วก็อันนี้รายการที่ว่าซื้อสี มันจะมีสองแบบเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โตไม้ โตพวกบานพวกหยังนี่ จ่ายเป็นเงินกีบนะ 6,785,000 กีบเนาะ บัดนี้โตสีนี่เขาเจ้าสิไล่เป็นเงินบาท เป็น 3,000 พี่น้องเอ้ยเนาะ ตีรวมแล้วก็พอดีเป็น 14,000 ทั้งหมดเลยเด้อ ตามรายการนี้เลย ได้
แสนเก็บไว้
<laughs>
แสนเก็บไว้
ตามรายการนี้เลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ เอา อันนี้ตัวนี้ไม้ต่างหาก อย่างนี้ ตัวนี้บ่แสนไล่ตอนคำนวณนั่นตัวนี้ ตัวนี้เฉพาะอันเฮาซื้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็รวมๆแล้วก็ถือว่ามาครบแล้ว ไม้ก็มาแล้วเนาะ ยังเหลือแต่ว่าจะไปจ่ายเงินเพิ่นเด้อเด้อ เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันเอาบิลให้นะ เพราะว่าเข้ามาเลย เดี๋ยวจะไปจ่ายเงินเพิ่นอยู่บ้านพุ้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ้านธาตุ
บ้านธาตุ เดี๋ยวขาออกเมือก็จะไปจ่ายเงินเพิ่น เพราะว่าสั่งทางอันเฟซบุ๊กก่อนนะ มีช่องทางติดต่อเพิ่นก็เลยแบบโทรสั่งเพิ่นเข้ามาเลย ยามว่าทางแม่เพิ่นฟ้าวไปเวียกทางอื่นก็เลยให้เพิ่นเข้ามาส่งเลยเนาะ เอามีแต่จั่งซั้นเลยเด้อ ก็มื้ออื่นก็ทางช่างรถเพิ่นก็สิมาเซ็ตหรือว่ามาเฮ็ดให้เนาะ มาเข้าให้มันแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็ถือว่าแล้วบัดนี้เนาะ มื้ออื่นพี่น้องเอ้ย มีแต่ขอบบุญขอบคุณทางแม่ยายตาเด้อ ทางแม่เพิ่นฝากงบมาให้ซื้อเครื่องซื้อของให้เพียงพอพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย
ขอบคุณขอบคุณแม่ยายตาหลายๆ เด้อ ที่ฝากเงินมาซื้อบานประตู มาซื้อ โดย มาซื้อไม้เฮ็ดเฮือนให้ลูก ให้แม่อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้อ คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมดังใจคิดเด้อแม่ ไปทางใดมาทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัย ให้มีแต่คนฮักคนแพงเด้อแม่เด้อ สาธุ บ่าวแสนคือกัน บ่าวบุญเผยคือกัน ไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัย อยู่ดีมีแฮงเด้อ บ่าวแสนเด้อ บ่าวบุญเผย <laughs> ให้ยอดวิวทางเจ้าทั้งสองขึ้นปังๆ โลดเด้อ
เนาะ
<laughs> โดย สาธุ
อ้าวเนาะ โดย โดย ไป ถือว่าคือสิแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ
โดย
คันบ่พออีกบัดนี้ก็จักสิว่าจั่งใดอีกแล้ว <laughs> ถือว่า
ถือว่าแล้วแล้ว
แล้วนะบัดนี้นะ ถือว่าครบบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แล้วทั่วแล้วบัดนี้ก็จะได้ขึ้นได้นอน อยู่ได้เซา <laughs> ไปเด้อเด้อ โดย ทางบ่าวแสนสิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ กลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอา ขอบคุณขอบคุณทางแม่ยายตาหลายๆ เด้อแม่เด้อเนาะ ที่ว่าได้ช่วยๆ เข้ามาให้ทางเฮือนเอื้อยหล้าจนแล้วจนทั่วเนาะ โดย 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 เอา สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ โดย